บางครั้งสิ่งที่แพงที่สุดในชีวิตอาจเริ่มต้นด้วยคำว่าฟรี เราทุกคนชอบของฟรี เพราะมันทำให้รู้สึกเหมือนได้อะไรกลับมาโดยไม่ต้องจ่าย แต่ในโลกเศรษฐกิจที่ทุกอย่างมีต้นทุน คำว่าฟรีมักจะซ่อนราคาไว้ในรูปแบบอื่น มันอาจไม่ใช่ราคาเงิน แต่อาจเป็นราคาเวลา ความสนใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกที่ถูกชักจูงให้ซื้อสิ่งที่เราไม่ต้องการ ยินดีต้อนรับสู่ Jollyconomy เรื่องเงินที่ไม่ต้องมีมากก็เข้าใจได้ค่ะ คำว่าฟรีทำให้สมองของเราหลั่งโดปามีนทันที เหมือนเสียงกระซิบที่บอกว่าเธอโชคดีจัง เพราะมนุษย์เรามีสัญชาตญาณนักล่าโอกาส ของที่ฟรีจึงไม่ใช่แค่ของที่ไม่ต้องจ่าย แต่มันคือรางวัลจากการอยู่ในที่ที่ใช่ ถูกเวลา ถูกจังหวะ แม้จะเป็นของเล็กน้อย แก้วน้ำพรีเมียมจากร้านกาแฟ หรือโค้ดส่วนลดส่งฟรีในแอปช้อปปิ้ง เราก็รู้สึกดี เหมือนชีวิตได้รับโบนัสเล็กๆจากจักรวาล ของฟรีไม่เคยเดินมาเดี่ยวๆค่ะ มันมักจะมีเพื่อนชื่อโปรโมชั่นหรือดีลพิเศษมาด้วย เช่น ซื้อ 1 แถม 1 ส่งฟรีทุกออเดอร์ หรือของแถมเฉพาะวันนี้เท่านั้น ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมคะ เพราะทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความใจดีของตลาด แต่มาจากจิตวิทยาที่เข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ตอนเราเห็นคำว่าฟรี สมองจะเร่งให้เราตัดสินใจเร็วขึ้น เพราะกลัวพลาดโอกาส นี่แหละคือโฟโมทางการเงิน และหลายครั้งเราไม่ได้ถูกใครหลอก แต่เราพยายามเกลี้ยกล่อมตัวเองให้เชื่อว่า สิ่งที่เราไม่ได้อยากได้ คือสิ่งที่เราควรรีบคว้าไว้เพราะมันคุ้ม ทุกวันนี้ของฟรีที่เราใช้บ่อยที่สุดคือคอนเทนต์ค่ะ เราดูวิดีโอฟรี อ่านข่าวฟรี เล่นแอปฟรี แต่เรากำลังจ่ายด้วยสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงิน นั่นก็คือเวลาและความสนใจ ทุกคลิก ทุกเลื่อนหน้าจอ คือข้อมูลที่ระบบเก็บไว้ เพื่อเสนอสิ่งใหม่ๆ ที่เราอยากได้ในวันถัดไป โลกออนไลน์ไม่เคยฟรีจริงๆค่ะ มันแค่เปลี่ยนจากเราจ่ายให้เขา เป็นเขาใช้เราเป็นช่องทางให้คนอื่นจ่าย ไม่ใช่ว่าของฟรีไม่ดีนะคะ เพราะของฟรีหลายอย่างก็ทำให้ชีวิตเบาขึ้น เช่น ความรู้ฟรีบนอินเทอร์เน็ต หรือรอยยิ้มฟรีจากคนแปลกหน้าในร้านกาแฟ แต่ความต่างอยู่ที่ เรารู้ตัวไหมว่ากำลังจ่ายอะไรอยู่ ถ้าเรารู้ว่าของฟรีนั้นแลกกับอะไร เช่น แลกกับเวลา แลกกับข้อมูล หรือแลกกับความสนใจ เราจะได้ทั้งความสุขและความเข้าใจค่ะ และก็ไม่รู้สึกถูกเอาเปรียบด้วย ในโลกที่ทุกอย่างมีต้นทุน คำว่าฟรีอาจไม่ใช่ของจริง แต่ความสุขจากการเข้าใจนั้นฟรีเสมอค่ะ เพราะสุดท้ายสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้กำไร อาจไม่ใช่ของแถมจากแบรนด์ไหน แต่เป็นรอยยิ้มเล็กๆที่เกิดขึ้นตอนเราใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน และนี่คือ Jollyconomy เรื่องเงินที่ไม่ต้องมีมากก็เข้าใจได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย